สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน Anime Last Stand วันนี้เราจะมารีวิวตัวที่มีชื่อว่า Escanor นะครับ จากเรื่อง เจ็ดบาป ใช่ป่าวะ ตัวนี้นะครับเป็นระดับใหม่นะครับ เป็นระดับ Godly แล้วก็นิสัยนะครับ Overlord Overpower จัดก็ stat ผมก็ประมาณนี้ครับ S S S ลบ แล้วก็ S ลบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าว่าจะโหดจะตึงขนาดไหน มาทุกคนมาดูขั้นแรกกันดีกว่า Escanor นะครับ เป็นตัววางพื้นนะครับ แล้วก็วางตรงพวกโคนหินไม่ได้นะครับ ถ้าวางขั้นแรกอยู่ที่ สามพันหกร้อย ซึ่งแน่ๆก็คือเล่นต้นเกมไม่ได้ ไปกดเลย อ๋อ ตัวนี้นะครับ จะไม่ตีเป็น เอ โอ อี วงใหญ่นะครับ ตีเป็น Circle เอ โอ อี แล้วก็ตีติดไฟด้วยนะครับ แล้วก็เป็นธาตุไฟ คีสามสิบ อันนี้ก็ buff น่าน่าน่าจะ buff แหละครับ damage ตอนแรกนะครับ ที่วางจะอยู่ที่ สามล้านสองแสนเจ็ดหมื่นนะครับ แล้วก็เผาอยู่ที่ สามล้านเก้าแสนสามหมื่นนะครับ วงอยู่ที่ สามสิบเอ็ด สามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ สามจุดสี่สี่ วิ ไวมากนะ ถือว่าเป็นตัววางตอนแรกที่โกงอยู่ แต่ค่าวางค่อนข้างที่จะแพงนะครับ โอเค มาดูขั้นต่อไปนะครับ ขั้นต่อไป damage จะเพิ่มเป็น สี่ล้านเจ็ดแสนสองหมื่นนะครับ แต่ก็เผาจะอยู่ที่ ห้าล้านหกแสนเจ็ดหมื่นนะครับ ระยะเท่าเดิม cooldown ก็เท่าเดิม ค่าอัพอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย กดเลย อันนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ มาดูขั้นต่อไปดีกว่า ขั้นต่อไปนะครับ จะอยู่ที่ ห้าล้านเก้าแสนแปดหมื่นนะครับ เผาอยู่ที่ เจ็ดล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นนะครับ ระยะเท่าเดิม cooldown ก็เท่าเดิม ค่าอัพอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย มาเลย ขั้นต่อไปเปลี่ยนท่านะครับ โอเค จะอยู่ damage อยู่ที่ แปดล้านหกแสนหกหมื่นนะครับ แล้วก็ damage จะ damage เผาจะอยู่ที่ สิบล้านไม่นะ ก่อนที่เราจะอัปเกรดนะครับ มาดูท่าโจมตีของ Escanor ก่อน เหมือนจะการเป็นการพุ่งไปแล้วก็เอาขวานทุบลงไปข้างล่างนะครับ แล้วก็ปล่อยไฟออกมา อืมก็ดูแรงดูโหด ดูอันตรายมาก มาดูขั้นอัพต่อไปเลยครับ ผมไม่อยากจะอ่านเท่าไหร่ กลัวอ่านผิด ขั้นต่อไปนะครับ อัปเกรดขั้นที่สาม damage จะอยู่ที่ แปดล้านหกแสนหกหมื่นนะครับ เผาอยู่ที่ สิบล้านสี่แสนอ่า ระยะนะครับ กลายเป็น สี่สิบเอ็ดจุดสอง นะครับ cooldown เพิ่มขึ้นนะ เออ cooldown เพิ่มขึ้น เป็น สามจุดสามเก้าแปด นะครับ ค่าอัพอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย อัพเลย ไหนดูท่าคือแบบ อุ้ยเดี๋ยวนะเหมือนจะยิงอะไรออกไปปะ ปืนเหรอไม่ใช่หรอก อ๋อเหมือนเป็นการปาไฟไฟออกไปเหรอประมาณนั้นปะ กูจะไม่ไม่ไม่กระโดดเข้าไปทุบแล้วโอเคแต่ damage แรงขึ้นแบบ overpower จัด อ่ะมาดูขั้นต่อไปกันดีกว่าขั้นต่อไปนะครับ damage จะอยู่ที่เก้าล้านเจ็ดแสนหกหมื่นนะครับแล้วก็ เผาเนี่ยจะติดอยู่ที่สิบเอ็ดล้านนะเจ็ดแสน ระยะเท่าเดิม cooldown เท่าเดิมค่า อัปเกรด แปดพันหนึ่งร้อย นะครับ ขั้นต่อไป damage เพิ่ม เป็นสิบเอ็ดล้านนะครับหกแสนเผาสิบสามล้านเก้าแสนนะครับ ระยะก็เท่าเดิม cooldown ก็เท่าเดิมค่าอัพเก้าพันหกร้อยกดเลย โอ้ขั้นต่อไปก็ จาก damage ก็เพิ่มนะครับเป็นสิบสองล้านหกแสนนะครับค่าเผา สิบห้าล้านหนึ่งแสนนะครับ ระยะเท่าเดิม cooldown เท่าเดิมค่าอัพหนึ่งหมื่นสองพัน กดเลยอู้ มาดูขั้นต่อไปกันดีกว่าขั้นต่อไปเปลี่ยนท่าแล้วนะ ขั้นนี้นะครับ damage จะอยู่ที่สิบเจ็ดล้านเก้าแสนนะครับเผาอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดล้านห้าแสนระยะเพิ่มขึ้นนะครับจากสี่สิบเอ็ดกลายเป็นห้าสิบเอ็ดนะครับจุดหก cooldown เพิ่มขึ้น เป็น ห้าจุดสาม วินะครับ ชื่อท่าชื่อว่า Solar Crash อัปเกรดนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับสี่ร้อยกดเลย โอ้ เป็น Full เอ โอ อี แล้วก็นะมาดูท่าก่อนท่าจะเป็นการกระโดดเข้าไปข้างบนนะครับแล้วก็ปล่อยเหมือนไฟลงมาข้างล่างก็พระอาทิตย์หรือเปล่ามันดูโอเวอร์จัดอะแล้วก็เป็นแบบ Full เอ โอ อี ด้วย ไปดูขั้นต่อไปกันดีกว่า ขั้นต่อไปนะครับจะอยู่ที่ damage นะครับยี่สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนนะครับเผาอยู่ที่ยี่สิบ ยี่สิบห้าล้านสามแสนนะครับเนี่ยตอนนี้คือแรงกว่ากัดไปละถ้าอัพขั้นต่อไปเนี่ย ระยะนะครับอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดเจ็ด นะครับ cooldown อยู่ที่ห้าวิขั้นเนี้ย อัพปุ๊บ แรงกว่ากัดแต่ว่า เรื่องการเรื่องระยะยังแพ้ cooldown ดีกว่าแต่ระยะแพ้ครับอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน นะครับอ่ะกดไปเลย อันนี้ก็คือแซงริบลิ่วเลย อ่ะมาดูขั้นต่อไปนะครับยี่สิบสองล้านนะครับเผาอยู่ที่ยี่สิบหกล้านจุดสี่แสนนะครับ แล้วก็ระยะนะครับจากห้าสิบห้าเป็นหกสิบเอ็ดนะครับ cooldown ลดลงเป็น สี่จุดห้า วิค่าอัพ ห้าหมื่นสองพัน โคตรแพง อ่ะ อัพเลย เนี่ย และขั้นนี้ก็คือแบบโคตรโหด ขั้นต่อไปนะครับ เป็น damage จะอยู่ที่ ยี่สิบสามล้านหกแสนนะครับ แล้วก็ damage เผานะครับ เป็น ยี่สิบแปดล้านสามแสนนะครับ ระยะเท่าเดิม cooldown ลดลงนิดนึง กลายเป็น สี่จุดสอง วินะครับ ค่าอัพ เจ็ดหมื่นสองพัน แพงจัดทุกคน โอเค นี่ก็น่าจะค่าสุดท้ายแล้วปะ damage จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านนะครับ เผาอยู่ที่ สามสิบ ล้านนะ แล้วก็ระยะ หกสิบเอ็ดจุดเก้า นะครับ เท่าเดิม cooldown ก็ สี่ จุด อันนี้เท่าเดิมนะครับ เท่าเดิม เท่าเดิม ค่าอัพอยู่ที่ เก้าหมื่นหกพัน นะครับ อ่า ตัน ตันที่เรียบร้อย damage นะครับ สูงสุดจะอยู่ที่ ห้าสิบห้าล้านสี่แสน ระยะ หกสิบเอ็ดจุดเก้า นะครับ cooldown สี่จุดสองสี่ วินะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ตัวนี้ยังไม่เลเวล แปดสิบห้า damage จะพุ่งไปอีกค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็ skill tree ครบแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยรวมเก่ง เก่ง overpower มากๆ ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ ถ้าผมผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์กันมานะครับ แล้วก็กดไลค์กด sub ด้วยขอร้องละ